สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคน มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ยั่วยั่วมาแล้วจ้า วันนี้มาชิมยำขนมจีนกันนะครับคุณผู้ชม ยำขนมจีนครับคุณผู้ชม ยำขนมจีน ยำขนมจีน ใส่เครื่องเคียงหลายอย่างเลยครับคุณผู้ชม มีกุ้ง มีลูกชิ้นปลา แล้วก็ปูอัด แล้วก็เล็บมือนางด้วยนะครับ เล็บมือนาง แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งนะ เยอะแยะมากมายเลยครับ หลายอย่างเลยครับคุณผู้ชม หลายอย่างเลยครับคุณผู้ชม น่าชิม น่าทาน น่ากินไหมครับคุณผู้ชม คุณผู้ชม น่ากินไหมครับ มาชิมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมทุกคน มาชิมด้วยกันครับ มาชิมด้วยกันนะครับคุณผู้ชม สีสันยั่วๆเลยครับคุณผู้ชม สีสันยั่วๆเลยครับคุณผู้ชม กลิ่นก็หอมเหมือนกันนะครับ กลิ่นยำ กลิ่นยำก็หอมเว่อร์ๆเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ผักก็มาทั้งไร่เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีน้ำปั่นมะพร้าวด้วยนะครับ น้ำปั่นมะพร้าวครับคุณผู้ชม แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะครับ แก้วละ20 บาทมะม่วง แล้วก็ chicken finger ครับคุณผู้ชม chicken finger ซื้อให้ลูกชาย ลูกชายอยากกินครับ มาชิมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมทุกคน มาชิมด้วยกันนะครับ มาชิมมาทานมากินด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะคีบให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะคีบจะตักให้ดูว่าน่ากินขนาดไหนครับคุณผู้ชม ว่าน่ากินขนาดไหนครับคุณผู้ชมทุกคน หอมเปรี้ยวๆหอมแบบเปรี้ยวๆรสจัดๆน่ากินมากมายเลยครับคุณผู้ชมทุกคน ก่อนอื่นขอฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับ ร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมครับคุณผู้ชม ร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมครับ แล้วก็มาชิมด้วยกันด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกคน จะคีบให้ดูนะครับ จะคีบให้ดูนะครับ ยำขนมจีน ยำขนมจีน ใส่หลายอย่างเลย ลูกชิ้นปลาเล็บมือนาง กุ้งสด ลูกชิ้นปลาปูอัด ปูอัดด้วยนะคะคุณผู้ชม ปูอัด น่ากินไหมคะคุณผู้ชม ยำขนมจีน สียั่วๆเลยครับ รสจัดๆไปเลยนะครับคุณผู้ชม รสจัดๆไปเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับมีปูอัดครับปูอัด ลูกชิ้นปลา แล้วก็ เล็บมือนางเล็บมือนางครับคุณผู้ชม กุ้งอยู่ไหนเอ่ยกุ้งไปซ่อนอยู่ไหนนี่กุ้งอยู่นี่ครับมีกุ้งด้วยนะครับ กุ้งด้วย กินไหมครับคุณผู้ชม น่ากินไหมครับ มาชิมด้วยกันนะครับคุณผู้ชม กลิ่นอาละวาดแล้วครับคุณผู้ชม กลิ่นอาละวาดแล้วครับ ยำขนมจีนนะครับวันนี้ ยำขนมจีน ยำขนมจีน ปูอัดครับคุณผู้ชม ปูอัด ปูอัดนะครับ น่ากินไหมครับคุณผู้ชม น่ากินไหมครับ มาชิมด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ชิมด้วยกันนะครับ กลิ่นหอมมากมาย กลิ่นหอมมากมายเลยครับ กลิ่นหอมมากมายเลย อันนี้เล็บมือนาง เล็บมือนาง เล็บมือนาง น่ากินไหมครับคุณผู้ชมทุกคน น่ากินไหมครับ มาชิมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมทุกคน มาชิมด้วยกันนะครับ สียั่วๆเลย ขอคุณผู้ชมขอคุยกับลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ นก อย่าเพิ่งไปนะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เมาส์กับลูกค้าแป๊บหนึ่งครับ พอดีทำเยอะ เดี๋ยวต้องแบ่งให้ลูกค้ากินครับคุณผู้ชม กินคนเดียวไม่หมดครับ เวลาทำเราต้องแบ่งให้ลูกค้าไปกินด้วยครับคุณผู้ชม ลูกค้ามาซื้อของเราก็แบ่งปันให้ครับ เพราะว่าทำคลิปครั้งหนึ่งอ่ะ เราก็ต้องทำให้มัน เวอร์ๆให้เยอะหน่อยอะครับ มันจะได้ดูน่ากิน ทำเสร็จก็ต้องแบ่งให้ลูกค้าไปกินด้วยครับคุณผู้ชม คนเดียวกินไม่หมดครับ คุณลูกคุณสามีก็ไม่กินด้วยครับคุณผู้ชม เราต้องแบ่งให้ลูกค้าไปกินด้วยนะครับ คุณผู้ชม น่าชิมไหมครับ มาชิมด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมทุกคน มาชิมด้วยกันนะครับ โอ้สีสันยั่วๆเลยครับคุณผู้ชม สีสันยั่วๆเลยครับ สีสันยั่วๆเลยครับคุณผู้ชม สีสันยั่วๆเลย คุณผู้ชมครับ ขอฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมทุกคน กลิ่นหอมมาก คุณผู้ชม ต้องขอตัวไปชิมก่อนนะครับคุณผู้ชม พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับคุณผู้ชมทุกคน พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย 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 คุณผู้ชมทุกคน